สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการปฏิรูปประเทศไทยนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องปัญหาของระบบ สัมปทานปิโตรเลียมในประเทศไทย เราคุยกับหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีเมื่อช่วงที่แล้วหม่อมหลวงกรก็ได้ยกตัวอย่างงานวิจัยการศึกษาว่าปัญหาของระบบสัมปทานเนี่ยที่ทำให้เราเสียเปรียบแล้วก็มันไม่มีธรรมาภิบาลเนี่ยเป็นยังไง ช่วงนี้ จะให้ดูที่จีนใช่ไหมครับหม่อมหลวงกรครับบทบาทแตกต่างกันของรัฐการดำเนินการที่แตกต่างกันของรัฐใน2ระบบนี้
ครับ ใช่
ยังไงครับ
ก่อนการเซ็นสัญญาเนี่ย
ครับ
จะให้ดูว่าประเทศอื่นเขาทำงานกันยังไงของเราเนี่ยก็คือไม่รู้อะไรเลยเอาเอกชนเอาไปทำแล้วกันนี่คือแบบของไทยๆแล้วจะเจอไม่เจอไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือเราพูดกันเสมอ
ครับ ครับ
แต่ของต่างประเทศเขาจะไม่ทำงานแบบนี้เขาจะมีเรียกว่า pre license ก่อนจะเซ็นสัญญากันรัฐมีหน้าที่ตามหลักธรรมาภิบาลดีที่ดีเลยนะรัฐต้องทำการบ้านเยอะหน่อย ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในอาเซียนทั้งหมดรวมถึงจีนและก็เกาหลีใต้เนี่ย เขาจะทำสิ่งที่เรียกว่า Petroleum Policy and Management Project ตัวนี้เนี่ยเป็นการประเมินเป็นการทำการบ้านก่อนที่จะไปเซ็นสัญญากับใคร
ครับ
โดยที่รัฐบาลนอร์เวย์ให้ความช่วยเหลือให้ความรู้หมดเลยนะ จริงๆไทยก็ควรจะมีความองค์ความรู้ตรงนี้แล้วด้วยซ้ำแต่ด้วยเพราะระบบสัมปทานหรือเปล่าเราเลยไม่จำเป็นต้องทำการบ้าน
ครับ
นะครับทีนี้ไปดูของจีนเลยในงานวิจัยตัวนี้ผมอยากให้อ่านนะเพราะมีหลายประเทศฟิลิปปินส์จีนเขมรมีหมดนะครับอันนี้ก็จะผมยกตัวอย่างจีนเพราะจีนก็ทำได้ค่อนข้างดี นะครับจีนเนี่ยเขาจะบอกเลยจะทำการศึกษาตามแหล่งเหล่านี้ เห็นไหมครับเขาไม่ได้พูดแบบเหมาๆนะเขาพูดเป็นรายแหล่งว่ามีแหล่งอะไรบ้างที่เขาจะศึกษา
ครับ
ผมจะยกตัวอย่างเฉพาะแหล่งนี้ เนี่ยนะครับดาหยวนเบาเนี่ยผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะแต่เขาจะดูแหล่งนี้ นะผมวงให้ดู นะครับแหล่งนี้เมื่อกี้หลายๆแหล่งเนี่ยเขาก็จะเรียงกันหมดเลย อย่างแหล่งเนี้ยเขาก็จะมี 3-4 แหล่งด้วยกัน เห็นไหมครับว่าวิธีการทำเนี่ยเขาจะเอาแหล่งทั้งหมดเนี่ยมาเรียงกัน
ครับ
ที่เขาจะศึกษา เสร็จแล้วเขาจะบอกว่าแต่ละแหล่งมีโอกาส ที่จะค้นพบกี่เปอร์เซ็นต์ มีบอกหมดนะของไทยบอกไหม
ไม่เห็นนะ
บอกทั้งหมดเลยจะไม่ค้นพบเลยจะไม่เจอเอาด้วย
<laughs> ใช่ใช่
จะไม่ได้เอาด้วยคือแต่
ต้องตั้งต้นอย่างนี้ก่อนเลยต้องมีสมมติฐานว่ามันยากมันไม่ค่อยเจอ
จริงๆมันยาก คือจริงๆแล้วมันไม่ได้นะครับจริงๆต้องพูดเป็นรายแหล่งแต่ละแหล่งด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยพูดแบบไสยศาสตร์เลยอะ
อืม
ให้คนไทยเชื่อแบบไสยศาสตร์กันไปเลยว่ามันจะไม่เจอไม่มีต้องพูดแบบวิทยาศาสตร์คือมีตัวเลข
ครับ
ได้ทำการเรียกว่า scientific นะ research ทำการวิเคราะห์วิจัยทางวิทยาศาสตร์มาแล้วพบว่ามีโอกาสค้นพบตามนี้
ครับ
นะครับในแต่ละแหล่งและมี resource in place อันนี้หมายถึงทรัพยากรณที่นั้นมีเท่าไหร่ บอกเป็นปริมาตรออกมากี่ล้านก็ว่าไปลูกบาศก์เมตร เขาก็จะบอกหมดแล้วเขายังบอกมีอันนะการตัดสินใจ คุ้มไม่คุ้ม economic เนี่ยคุ้มค่าไหม
อ๋อ
non economic ไม่คุ้มเขาจะบอกเป็นรายแหล่งแต่ของเราบอกไม่คุ้มหมดเลย
อืม
ยังไม่ได้ทำการบ้านตัวนี้เลยบอกไม่คุ้มแล้ว
ครับ
อย่างนี้ใครหวานหมูฮะ
ก็เอกชน
เอกชนสิครับเอกชนที่มีความรู้
ครับ
หวานหมูแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเอกชนที่มีแปลงข้างเคียงเขาจะมีความรู้ในพื้นที่เลยถูกไหมครับ
อ่า
จะได้เปรียบคนอื่นทันทีเลย
อืมอืม
แต่ของต่างประเทศเขาจะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบเขาจะให้ข้อมูลหมด ทุกแหล่งเป็นอย่างนี้นะครับโอกาสจะเจอเป็นเท่านี้มีทรัพยากรอยู่เท่านี้แหล่งนี้คุ้มแหล่งนี้คุ้มแหล่งนี้ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเลิกนะอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะมีเทคโนโลยีในอนาคตไหมที่จะทำได้ก็ว่ากันไปแต่เขาจะต้องทำการบ้านละเอียดแบบนี้ นี่คือสิ่งที่บรรพงฤษศึกษาก่อนว่าแต่ละแหล่งคุ้มค่าไหมจะทำไหมแต่ของไทยมีไหมครับเอกสารแบบนี้
ไม่มี
ผมไม่เคยเห็นนะ
อืม หรือก็มีแต่ละเขาไม่โชว์ก็ไม่รู้ <laughs> ครับ
แต่ เชื่อผมเถอะว่า เอกชนเขาทำ
อ๋อคืออยู่ในมือเอกชน
รัฐไม่ทำ
อืมอืม
ถามว่ารัฐที่ดีต้องทำไหมต้องทำเพราะในฐานะตัวแทนประชาชนต้องทำไม่ใช่อยู่ดียกให้คนอื่นไปแล้วก็เขามาทำ
ครับ อืม
ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลยนะครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
นี่จีนเขาจะทำเป็นรายแหล่งมาต่อมานะครับนอกจากเขาทำนี้แล้วเมื่อได้ตัวเลขแบบนี้คุ้มไม่คุ้มอะไรก็ตามเขาจะคำนวณเลยนี่แหล่งนี้นะครับอันนี้แหล่งเดียวจริงๆต้องมีทุกแหล่งนะแหล่งนี้ เขาก็จะบอกเลยว่ามีทรัพยากร ค่าเฉลี่ยมีทรัพยากรเท่าไหร่ แบ่งเป็นอันนี้คือ P90 เนี่ยก็คือ P1 เมื่อกี้แหละ P90 คือความมั่นใจ 90% อันนี้คือ P2 ความมั่นใจ 50% P3 ความมั่นใจ 10% ออกมาทั้งหมด รวมเฉลี่ยแล้วมีทรัพยากรเท่าไหร่นะครับแบ่งแต่ละ P ยังไงต่อมาเอาขึ้นมาได้เท่าไหร่ก็บอกอีกนะครับมีก๊าซเท่าไหร่มีคอนเดนเซตเท่าไหร่คิดเป็นมูลค่าปัจจุบัน กี่เท่าไหร่ นะครับเท่าไหร่กี่ล้านเหรียญก็ว่ากันไป
ครับ
ต่อมาคิดเป็นผลตอบแทน IRR นี่คือ internal rate of return เท่าไหร่ ของเราบอกไม่คุ้มอย่างเดียวมันก็จบแล้วแต่อันนี้เขาต้องทำอะไรแหล่งนี้ให้ผลตอบแทนเท่าไหร่อย่างไรนะและสุดท้ายบอกเลยว่ารายได้รวมจากแหล่งนี้ เท่าไหร่ นะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายในการลงทุนเท่าไหร่ก็รู้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเท่าไหร่ก็รู้ภาษีเท่าไหร่ยังรู้เลยและสุดท้าย กระแสเงินสดหลังภาษีเท่าไหร่ เขาต้องทำเป็นรายแหล่งก่อนเซ็นสัญญานะครับ
ครับ
ถามว่าทำไมเราไม่มี และหลังเซ็นสัญญาก็ต้องมาทำอีกนะทบทวนตัวเลขอีก
ครับ
ถามว่าของเรามีไหม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นนะต่อมานะเมื่อเขามีภาพนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีภาพเลยว่าเขาจะผลิตกี่ปี ของเราก็ไม่เคยเห็นอีก อันนี้เขาบอกเลยนะครับเขาจะผลิตตามนี้เลย ปีแรกจะได้แค่ เมื่อเริ่มผลิตปุ๊บจะไหลมาแค่นี้ต่อมาจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจริงๆมันมีการลงทุนก่อนหน้านี้นะต้องลงทุนแพลตฟอร์มแท่นขุดเจาะอะไรต่างๆเมื่อถึงเริ่มผลิตปีแรกแล้วจะเพิ่มขึ้นลักษณะนี้ เขาจะรู้เลยว่าเขาจะไปหมดที่ปี
ครับ
2045 ของเรารู้ไหมครับพูดกัน7 ปีหมด ไม่มีแบบนี้มาให้ดูเลยอ่ะ พูดกันไปเรื่อยๆยังไงก็ได้
อืมอืมอืม
รัฐที่มีธรรมาภิบาลต้องมีความรับผิดชอบนะครับแล้วต้องมีเอกสารยืนยันว่าฉันได้ศึกษามาแล้วอย่างดีมันจะหมดในปี 2045 นี่ของจีนนะเฉพาะแหล่งเมื่อกี้นะแหล่งเดียวนะ 2045 ถามว่าดูของจีนแล้วเราน่าเชื่อถือไหม น่าเชื่อถือกว่า
ครับ
ถูกไหมครับก็เห็นว่าเขาทำงานได้ละเอียดกว่า นะครับแต่ละแหล่งสามารถผลิตได้กี่ปีของไทยพูดแบบรวมๆจะหมดแล้ว
อืม
จะหมดแล้ว
ข้อมูลพวกนี้ ก็สามารถ ค้นคว้าค้นหาได้
ผมไม่ได้เป็นคนจีนนะฮะผมยังเห็นข้อมูลของจีนแสดงว่าเขาเนี่ยเปิดมากๆเลย
เออนั่นสิฮะ อืมอืมอืม
ของไทยนี่คนไทยยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ครับ
ถามว่าสัมปทานไม่มีปัญหายังไงอย่างน้อยก็มีปัญหาในการเปิดเผยข้อมูลแล้วล่ะ
อ่า
ท่านนายกต้องระวังนะครับเพราะท่าน ได้ร่วมตัดสินใจด้วยนะผมเป็นห่วงจริง
ครับ คือการที่เราเห็นข้อมูลการที่หม่อมกรเห็นข้อมูลตรงนี้ได้ก็เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ปกปิดเขาเปิด
นะครับ เขาเปิด ในเล่มเมื่อกี้เขาเปิดทั้งอาเซียนเลย
เขาไม่ได้อ้างแบบไทยที่ว่าเฮ้ยมันต้อง
นะครับ ใช่แต่ของไทยไม่มีนะในเล่มเมื่อกี้
มันคือความลับ อืมอืมอืม
นะครับไม่ได้ทำหรือเปล่าไม่ทราบ
ครับ
ต่อมานะครับเมื่อกี้เราเห็นปริมาณการผลิตไปแล้ว
ครับ
อันนี้เห็นเป็นเรื่องของเงินเลย เห็นกระแสเงินสดเลยนะครับสีแดงคือกระแสเงินสดสุทธิ ที่เขาชอบบอกไม่คุ้มไม่คุ้มมันต้องทำตัวนี้มาก่อนถึงจะรู้ว่าคุ้มไม่คุ้ม เช่นช่วงแรกมีการลงทุนไป เห็นไหมครับเขาบอกเลยลงทุนกี่ปีแล้วมันจะกลับมีกำไรลงทุนไปแล้วตรงนี้กลับมีกำไรในปีนี้ประมาณ5 ปี 6 ปีเขาก็จะเห็นเลยกระแสเงินสดกลับเป็นบวกอย่างมาก แป๊บเดียวตรงนี้ที่ติดลบหายหมดเลย
ครับ
ภายในกี่ปีที่เหลือก็แบ่งเก็บกำไรกันสิครับ ใช่ไหมครับ รัฐก็ต้องทำแบบนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำเส้นสีแดงคือกระแสเงินสดสุทธิเส้นสีเขียวคือรายได้ของโครงการ นะครับ เส้นสีน้ำเงินคือการลงทุน นะการลงทุนพวกแท่นขุดเจาะอะไรต่างๆเห็นไหมมันลงทุนมาช่วงแรก ประมาณ10 ปีแรกเองที่เหลือไม่แทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย
อืม
ดังนั้นโครงการยิ่งยาวจะยิ่งได้กำไรดีถูกต้องไหมครับโครงการยิ่งยาวจะยิ่งกำไรดีเพราะฉะนั้นเองของไทยไม่มีเลยแล้วบอกลงทุนสูงถามว่ามันสูงตลอดไหมลงทุนสูงเนี่ยมันสูงช่วงแรกแล้วมันก็จบ
ครับ
และของเราอย่าลืมนะรายได้แบบถดถอยเมื่อเขารายจ่ายลดลงเรากลับได้น้อยลง ภาพนี้มันจะเห็นชัดเลยนะครับถ้าทำอันนี้ออกมาเนี่ยว่าเราควรจะบริหารจัดการอย่างไร ส่วนสี ม่วง สีม่วงคือค่าใช้จ่ายในการดำเนินการค่าคนค่าอะไรก็ว่าไป ถามว่าแบบนี้เราเคยเห็นไหมว่าสัมปทานไทยรัฐเคยเปิดเผยข้อมูลแบบนี้เป็นรายแปลงรายแหล่งไหมอันนี้แหล่งเดียวนะ
อืม ก็ไม่เคย
แหล่งนี้แหล่งเดียวนะครับ
ครับ
เขายังทำเลยแต่ของเราไม่เคยเห็นสักแหล่งลานกระบือผมก็ไม่เคยเห็นบงกฎผมก็ไม่เคยเห็นผมขอสัญญาสัมปทานมาดูก็ไม่ได้ตอนอยู่กรรมาธิการนะครับขอเท่าไหร่ไม่เคยได้บอกเป็นความลับทางการค้า
ครับ
กรรมาธิการยังไม่มีอำนาจทำอะไรเลย
ครับ
นะครับ
ผมถามแทรกนิดหนึ่งผมได้ยินคุณรุจิตนาคอนทัพเนี่ย พูดไว้ครั้งหนึ่งทางทีวีนะว่า
ครับ
แม้แต่กรรมาธิการในสภา สองสามกรรมาธิการเนี่ยทุกกรรมาธิการก็เห็นด้วยหมดกับระบบที่เป็นอยู่คือระบบสัมปทานผมก็นั่งดูแล้วผมก็สงสัยกรรมาธิการในสภาเขาเห็นด้วยกับระบบนี้จริงๆเหรอ
ต้องอย่างนี้ครับกรรมาธิการสส
ครับ อ๋อกรรมาธิการสภาโอเคโอเค
ด้วย กรรมการที่การสสเข้าใจว่ารองประธานก็คือท่านที่ภรรยาของท่านที่เป็นประธานบริษัทพลังงานนะ
อ๋อ โถก็ต้องเห็นด้วยสิ <laughs> ครับ
<laughs> ส่วนอีกสองกรรมาธิการไม่เห็นด้วยคือกรรมการศึกษาตรวจสอบการทุจริต
อ๋อ
ของวุฒิสภา
ครับ
ก็ออกรายงานมาไม่เห็นด้วย
อืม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 
กรรมาธิการพลังงาน
ครับ
ของวุฒิสภาก็ออกรายงานมาว่าต้องแก้ไข
ก็ไม่ อ๋อแต่แกไปพูดเหมานะ
ดังนั้น สองกรรมาธิการในวุฒิ
อืม
ไม่เห็นด้วยแต่กรรมาธิการสสเห็นด้วย
<laughs> ครับ อ๋อโอเคเข้าใจละเข้าใจละ
ขอระบุอย่างนี้ดีกว่า
ครับผมครับครับกระจ่างละครับ
นะฮะ ต่อมาเมื่อเราได้ภาพมาแล้วสิ่งที่หลวงต่างประเทศเขาทำและผมชอบมากคือตัวนี้
อ่า
เขาเรียกว่า decision tree เหมือน รากต้นไม้เพื่อใช้ในการตัดสินใจว่าเรามีทรัพยากรอย่างเนี้ยแหล่งเนี้ย นะแดหยวนเบาเนี่ยที่เขาใช้ตัวย่อว่า DA เนี่ย มีทรัพยากรประมาณนี้แหละจะสำรวจหรือไม่สำรวจ นะจะสำรวจหรือไม่สำรวจสำรวจจะใช้เงินเท่าไหร่เขาก็จะระบุมาเสร็จแล้วสำรวจไม่เจอเสียเงินเท่าไหร่ที่เจอจะได้เงินเท่าไหร่ตรงนี้เขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ของเราเนี่ยพูดรวมๆมันไม่คุ้ม
อืมอืมอืม
ถามคุณทำ decision tree แล้วหรือยัง รายแหล่งด้วยนะรายแปลงนะ รายแปลงไม่ใช่ทำแบบเหมาๆนะว่าทั้งประเทศต้องทำรายแปลงว่าแหล่งนี้สำรวจหรือไม่สำรวจสำรวจแล้วได้อะไรเสียอะไรพอเขาเห็นว่าสำรวจโดยรวมแล้วมันได้มากกว่าเสียเขาก็ทำถามว่าทำอย่างนี้เนี่ยรอบคอบไหมครับ
มันก็รอบคอบกว่า
รอบแน่นอนเลยแน่นอนถ้าผมเห็นรัฐเราทำแบบนี้ วันนี้ผมไม่ต้องมาออกทีวีแล้วผมสบายใจและประชาชนก็ไม่ต้องมีใครมาเรียกร้องหรือคัดค้านเลยนะ
อืมอืม
เราก็จะเคารพในสิ่งที่ท่านทำเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่รอบคอบนะครับที่สามารถเห็นได้ว่าได้ทำงานมาแล้วจริงๆนอกจากการตัดสินใจว่าสำรวจหรือไม่สำรวจเนี่ยนะครับ รัฐเนี่ยมีหน้าที่ทำให้ข้อมูลมันนิ่งที่สุด เพื่อลดความเสี่ยงของระบบทั้งหมดให้กับตัวรัฐเองในโครงการนี้ให้กับเอกชนเอกชนย่อมมั่นใจที่จะประมูลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นของไทยเนี่ยมันเหมือนกับโยนความเสี่ยงออกไปเลย
ครับ
ให้เอกชน นะมันกลายเป็นระบบเหมือน ระบบเก็งกำไร
อ๋อ
เอกชนก็มาเก็งกำไรใครมีความรู้มากกว่าก็ได้ไป
อืม
แล้วก็ได้น้ำมันไปทั้งหมด
อืม
แต่ระบบนี้คือหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจรัฐจะต้องทำการบ้านก่อน
อ๋อครับ
เสมอทำการบ้านจนนิ่งแล้วถึงเอาเอกชนเข้ามา
อืมงั้นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับเอกชนก็ต่างกันอีกระบบแบ่งปัน
ต่าง
เหมือนเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ
หุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ
ส่วนระบบที่เป็นอยู่ระบบเก็งกำไร
เก็งกำไรเราไม่รู้อะไรเราให้เขาทำเถอะ
เหมือนเล่นไพ่ ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาให้ค่าภาคหลวงมาบ้างภาษีมาบ้างก็พอแล้ว นะครับแล้วผมเคยบอกไม่ขุดได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวเทคโนโลยีน้ำมันเลิกใช้แล้วจะทำยังไงน้ำมันก็มีค่าเป็นศูนย์สิ
ครับ
ก็เป็นอย่างนั้นซะอีกแต่ดูต่างประเทศสิครับว่าประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่รอบเราเนี่ยเขามีการทำงานที่เรียกว่า prudent ก็คือรอบคอบในหลักธรรมาภิบาลเลย นะครับ ต่อมานะครับ รัฐนอกจากทำการบ้านเมื่อกี้แล้วเมื่อขุดแล้วก่อนขุดหลังขุดตัวเลขมันตรงกันหรือเปล่า
อ๋อตอนประมาณการกับผลที่ออกมาผลลัพธ์จริงๆ
กับของจริง แล้วเขาจะได้ประเมินไงไอ้ประมาณการทำไมผิดหรือทำไมตรงหรืออะไรก็ตามเขาจะได้ปรับปรุงการทำงานของเขา ซึ่งก็มีผลดีกับเอกชนรายต่อไปด้วยนะว่าแหล่งใหม่ก็จะมีการประมาณการที่ถูกต้องมากขึ้น
อืม
ทำไมเราไม่ทำนะครับทำไมเราไม่ทำก็มีตัวเลขมากมายเนี่ยเขาก็จะบอกหมดนะครับเปรียบเทียบตัวเลขต่างๆว่าสิ่งที่เขาประเมิน resource assessment กับสำรอง ที่มีอยู่สุดท้ายมันต่างกันแค่ไหนอย่างไรนะ resource กับ reserve โอ้โหเนี่ยมันเกือบจะโดนแม่นๆกันตอนประเมินได้34ของจริงได้35อะไร
ครับ
เขาจะประเมินหมดอันนี้ประเมิน
40 ได้ 48
40ได้ 48เห็นไหมครับอันนี้ประเมิน30แต่ทำไมได้น้อยเขาก็ต้องกลับมาดูโครงการพวกนี้อันนี้ประเมิน20ได้10หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็ต้องมาปรับปรุงตัวเลขหรือมาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ต้องปรับปรุงการประเมินด้วยว่าทำไมผิดพลาดขนาด
ใช่ ปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของรัฐด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเป็นระบบที่ดูแล้วก็สบายใจขึ้นสุดท้ายอันนี้สำคัญมากเลยมีการวางแผนการตลาด ก่อนการขุดว่าปิโตรเลียมแหล่งนี้จะใช้ทำอะไร
อ๋อ
เขาจะบอกหมดนะครับว่าใครใช้เท่าไหร่อ่ะผมให้ดูเลย
ต้องทำ marketing ก่อนนะครับ
เขาจะบอกเลยใครเอาไปใช้เท่าไหร่ วัตถุดิบโรงงานเคมี 39% เชื้อเพลิงในอุตสาหกรรม 32% ให้ประชาชนใช้นะครับ 24% เป็นไฟฟ้า 5% ของเราวันนี้เรายังไม่รู้เลยนะเปโตรเคมี ใช้เท่าไหร่
ครับ
เปโตรเคมีใช้ก๊าซหุงต้มเยอะกว่าครัวเรือนวันนี้แล้ว ผมก็เป็นคนมาพูด
ครับ
นะครับจริงๆรัฐเนี่ยมีข้อมูลอยู่แต่ไม่เอามาพูดรัฐก็รู้ต่อมาเนี่ยก๊าซชนิดอื่นเช่นอีเทน โพรเพนบิวเทนหรืออะไรก็ตามรวมถึงคอนเดนเซตไปในเปโตรเคมีเท่าไหร่รู้ไหมครับ ไม่รู้ในขณะที่ตรงเนี้ยเฉพาะแหล่งนี้เนี่ยเขาจะพูดกันไปเลยว่าเขาจะให้ใครใช้เท่าไหร่แต่เราไม่พบว่าในสัมปทานเนี่ยว่ามีการวางแผนการใช้ทรัพยากรอย่างละเอียดรอบคอบ ดังนั้นเราจึงเกิดปัญหาอะไรรู้ไหมขุดน้ำมันมาแล้วต้องส่งออกอ้างว่าโรงกลั่นไทยไม่มีเทคโนโลยีที่จะกลั่นน้ำมันได้ เหตุแบบนี้จะไม่เกิดในต่างประเทศนะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะขุดตรงนี้เอาไปให้ใคร
อ๋อ ต้องวางแผนก่อน
วางแผนก่อน
จะใช้ยังไง
ทรัพยากรตรงนี้ขุดมาแล้วใครใช้
ครับ
ไม่ใช่ขุดมาแล้วบอกกันไม่ได้อะมันเป็นเรื่องที่น่าตระหนกนะว่ารัฐบอกว่าก็ลงกันเรากันไม่ได้อ้าวก็มันก็ต้องกลับไปแล้วคุณขุดทำไม
อืม
เพราะการขุดที่ดีต้องวางแผนแล้วว่าคุณจะใช้ทำอะไรเพราะมันเป็นทรัพยากรของ65ล้านคน
ครับ
นะครับ
โอ้นี่เราได้ความรู้มากเลยนะครับได้เห็นข้อแตกต่างระหว่างระบบแบ่งปันผลผลิตที่ภาคประชาชนเรียกร้องกับระบบสัมปทานซึ่งกำลังจะให้รอบใหม่เนี่ย
ไม่ใช่แค่เรื่องว่า ผลตอบแทนมากน้อยนะจะเห็นว่าเรื่องส่วนใหญ่นะมันเป็นเรื่องในรายละเอียดที่เรายังขาดการทำงานที่รัดกุม
ครับ โดยเฉพาะก็คืออำนาจอธิปไตยเหนือปิโตรเลียมของเราเหนือทรัพยากรของเราเนี่ย ต้นน้ำอันเนี้ยความแตกต่างก็มหาศาลละใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับในสัมปทานนี้ก็ยกให้เขาแล้วนี่
อืม
เราก็หมดอำนาจอธิปไตยเหนือทรัพยากรแต่บรรพบุรุษเราเป็นหุ้นส่วนเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
เรามีอำนาจพอๆกับเขา
สุดท้ายให้
ในการจะเดินไปด้วยกัน
ครับ ครับใช่ครับ
สุดท้ายผมอยากให้ดูภาพนี้ สัมปทานบอกแล้ว17แปลงอยู่ในอีสาน ถามว่าเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงเขารู้หรือยัง
ครับ
เขายังไม่มีรถจะขับเลยเขาขี่ควายอยู่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับถามว่าจะออกแล้วถามหรือยังคนในจังหวัดต่างๆเนี่ยมหาสารคามมุกดาหารยโสธรขอนแก่นอุบลกาฬสินธุ์อำนาจเจริญนครราชสีมาศรีสะเกษหนองบัวลำพูนครพนมหนองคายบุรีรัมย์อุดรธานีสกลนครและร้อยเอ็ดถามว่าเขารู้หรือยังครับ ว่าจะมีการขุดทรัพยากรขุดแล้วใครได้ใช้ นะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐที่ดีนะแล้วก็คิดว่าจะทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆเนี่ยผมคิดว่าประชาชนเชื่อท่านประยุทธ์นะ
ครับ
ว่าท่านจะทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยเราพูดกันมาตั้งแต่ต้นรายการถึงวันนี้มันมีสิ่งที่ต้องแก้ไขอยู่เยอะ
อืม
นะครับแล้วไม่ใช่สิ่งที่เรามโนนะเป็นงานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศทั้งนั้นเลย
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณมากครับหม่อมกรครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการปฏิรูปประเทศไทยนะครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ